เปิดสาเหตุใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความตัดพ้อหมดใจทำโซเชียลแห่เป็นห่วง จากกรณีที่นางเอกสาวใหม่ดาวิกาโพสต์ข้อความตัดพ้อแปลกๆลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวโดยระบุว่า ถ้ามันหมดใจแล้วอะมันหมดจริงๆท่ามกลางความเป็นห่วงใยของแฟนคลับต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่บางส่วนก็ต่างจับตาว่าตัดพ้อเรื่องความรักหรือเปล่า ต่อมาทางด้านแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่ไอจีเป็นภาพสาวใหม่ ยืนถ่ายคู่กับกับลูกโป่งสีเหลืองจำนวนมากพร้อมแท็กหาและสติกเกอร์น่ารักๆทำเอาแฟนคลับต่างโล่งใจว่าความสัมพันธ์ว่ายังรักกันดีอยู่ อย่างไรก็ตามทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาได้เปิดเผยว่า เรื่องข้อความเป็นเรื่องส่วนตัวอาจจะเกี่ยวกับเรื่องร้านเรื่องพนักงาน แต่เรื่องความรักไม่เกี่ยวแน่นอนวันนี้ทั้งคู่ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย มีคนถามเข้ามาเยอะมากยืนยันว่าไม่มีอะไร